เครื่องบิน Royal Thai Air Force Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP เป็นหนึ่งในอากาศยานที่หรูหราและทรงเกียรติที่สุดของกองทัพอากาศไทย ซึ่งออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจสำคัญในระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้นำระดับสูง เช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหรือพระบรมวงศานุวงศ์โดยมีจุดเด่นในด้านการตกแต่งภายในที่หรูหรา การสื่อสารที่ล้ำสมัยและความสามารถในการบินที่มั่นคงและปลอดภัย Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย รุ่นพิเศษนี้ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องบินโดยสารยอดนิยมระดับโลก โดยได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจราชการ การเดินทางทางการทูตและการใช้งานในระดับ VIP อย่างแท้จริงภายนอกของตัวเครื่องถูกทาด้วยสีขาวตัดทองพร้อมสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยอย่างโดดเด่น ดูสง่างามและสะท้อนถึงความภาคภูมิใจของชาติไทย บริเวณตัวเครื่องมีธงชาติไทยแสดงไว้อย่างชัดเจน เสริมความเป็นทางการและแสดงถึงสถานะอากาศยานประจำชาติ ภายในของเครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้โดยสารระดับสูง ด้วยเบาะนั่งแบบ VIP ที่มีการปรับเอนได้เต็มที่พื้นที่วางขากว้างขวางและการจัดแสงที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมขนาดย่อมที่สามารถใช้สำหรับการหารือระดับรัฐมนตรีขณะอยู่บนอากาศ มีห้องนอนและห้องน้ำส่วนตัวเพื่อให้ผู้โดยสารระดับผู้นำสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ในระหว่างการเดินทาง การติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ทันสมัยทำให้สามารถติดต่อกับหน่วยงานภาคพื้นดินได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในน่านฟ้าใดของโลกก็ตาม นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยทั้งในด้านเทคโนโลยีและบุคลากรที่มีการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า หนึ่งร้อย คนขึ้นอยู่กับการจัดรูปแบบภายในโดยในโหมด VIP จะมีการลดจำนวนที่นั่งลงเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัว รูปแบบการใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามวัตถุประสงค์ของภารกิจ เช่นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองการเดินทางเยือนต่างประเทศของผู้นำ หรือภารกิจพิเศษของกองทัพอากาศ นอกจากนี้เครื่องยนต์คู่ที่ใช้ใน Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP ยังเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง ให้กำลังขับเคลื่อนที่แข็งแรงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้สามารถบินในระยะทางไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยครั้ง อีกทั้งยังลดเสียงรบกวนและผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับสากล หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยคือ การที่เครื่องบินลำนี้ถูกใช้ในพิธีการสำคัญระดับประเทศ เช่นการเดินทางของนายกรัฐมนตรีไทยไปยังเวทีประชุมผู้นำโลก หรือการเยือนประเทศพันธมิตรทางการทูต การขึ้นลงของเครื่องบินลำนี้ในสนามบินนานาชาติใดๆจะมีการต้อนรับอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ประเทศปลายทาง พร้อมการดูแลรักษาความปลอดภัยระดับสูงซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับประเทศอื่น ภาพของนายกรัฐมนตรีไทยเดินลงจากเครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP พร้อมคณะผู้แทนพิเศษในชุดสูทอย่างเป็นทางการ ได้กลายเป็นภาพที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือและบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศ การออกแบบด้านเทคนิคของ Boeing เจ็ด สามสิบเจ็ดถึงแปดร้อย VIP ยังเน้นความทนทานในการบินระยะไกล โดยสามารถบินได้ไกลถึงกว่า ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อเที่ยวบินโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบควบคุมอัตโนมัติระบบนำร่องผ่านดาวเทียมและระบบเรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมความปลอดภัยในทุกการเดินทางของผู้โดยสารระดับสูง ภายในห้องนักบินยังมีอุปกรณ์ควบคุมการบินแบบจอภาพ แอล ซี ดี แสดงผลทุกฟังก์ชันอย่างชัดเจนโดยมีนักบินที่ผ่านการฝึกอบรมพิเศษจากกองทัพอากาศและบริษัทโบอิงโดยตรงทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องบินจะสามารถดำเนินภารกิจได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้ามคือ การตกแต่งภายในที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้พรมทอมือจากผ้าไหมไทยระบบแสงไฟเลดที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหรา ไปจนถึงหน้าต่างขนาดใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีระบบความบันเทิงส่วนบุคคล เช่นหน้าจอเลดสำหรับชมภาพยนตร์เอกสารงานนำเสนอหรือข่าวสารสดจากทั่วโลกในหลายภาษา การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ภายในเครื่องบินลำนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบห้องรับรองพระราชวัง รวมถึงมีการใส่รายละเอียดทางวัฒนธรรมไทย เช่นลวดลายดอกไม้ไทยงานแกะสลักไม้และการจัดแสดงภาพศิลปะร่วมสมัยของไทย เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP ไม่เพียงเป็นยานพาหนะสำหรับการเดินทางของผู้นำเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของประเทศชาติ ซึ่งทุกครั้งที่ปรากฏตัวในเวทีระดับโลก ย่อมส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้ดูน่าเชื่อถือ มีความเป็นมืออาชีพ และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแม้จะไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปโดยสาร แต่ภาพถ่ายและวิดีโอของเครื่องบินลำนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนรักการบิน รวมถึงนักสะสมภาพเครื่องบินโดยเฉพาะเมื่อมีโอกาสปรากฏตัวในกิจกรรมแสดงศักยภาพของกองทัพ เช่นงานวันเด็กแห่งชาติหรืองานแสดงทางทหารระดับนานาชาติ ในอนาคตมีการคาดการณ์ว่ากองทัพอากาศไทยอาจจะมีการปรับปรุงภายในเพิ่มเติม หรืออาจจัดซื้อเครื่องบินในตระกูล เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ รุ่นใหม่เพื่อเสริมศักยภาพและรองรับภารกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลไทย แต่อย่างไรก็ตาม Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP ที่มีอยู่ในปัจจุบันยังคงเป็นเครื่องบินที่โดดเด่นที่สุดลำหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของประเทศไทยที่แสดงถึงความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยี ความสง่างามทางการทูตและความเป็นเลิศของกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริง หากมองในมุมของสาธารณชนแล้วเครื่องบินลำนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่ฝันอยากเป็นนักบิน วิศวกรการบินหรือข้าราชการด้านการต่างประเทศ ด้วยความน่าเกรงขามและความสง่างามที่เครื่องบินลำนี้แสดงให้เห็น ทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทย ความสามารถของคนไทยและบทบาทของประเทศไทยในระดับโลกที่มีความมั่นคง เป็นกลางและเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย VIP จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินลำหนึ่งในฝูงบินของกองทัพอากาศเท่านั้น แต่เป็นตัวแทนแห่งความภาคภูมิของชาติไทย ที่ทุกคนควรได้มีโอกาสรู้จักชื่นชม และภูมิใจร่วมกันในฐานะพลเมืองของประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า และมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก